สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ก็เอาพรรคเพื่อไทยออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเอาก้าวไกลมาจับแทนนะครับแล้วเราก็ไปเอาว่าจะเอาใคร เป็นนายกจะเอาลุงป้อมหรือลุงพีก็ว่ากันไปนะลุงป้อมลุงพีลุงหนูก็ไปตกลงกันแต่ลุงหนูแกขอบาย นะครับลุงพีขอบายก็เหลือลุงป้อมนะครับ แต่ถ้ามันตกลงกันไม่ได้นะครับถ้ามันตกลงกันไม่ได้นะ ผมเชื่อว่าคนไทยอีกส่วนหนึ่งมีความคิดนะถ้าไม่ได้ลุงป้อมไม่ได้ลุงพี ลุงหนูถอนตัวไปแล้วงั้น ก็เอาตามเพลงแล้วกันนะฮะเพลงที่อินเทรนด์วันนี้คิดถึง เลยนะครับลองใครแต่งเพลงคิดถึงเศรษฐาดีดูสิจะมีแต่คนตำหนิติเตียนนะฮะด่าถากถางนะครับ ด่าถากถาง ส่วนวันที่7เนี่ยก้าวไกลก็มีโอกาสสูงนะฮะสูงมากที่ยุบนะฮะเพราะว่ามันมีคำวินิจฉัยเดิมของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องล้มล้างการปกครองนะครับฉะนั้นเนี่ยแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็หมดไปนะครับ ส่วนถ้าเศรษฐาโดนสอยเนี่ย ก้าวไกลจับมือใครเป็นรัฐบาลได้ไหมก็จับมือได้ดิก็ไม่เห็นยากเลยก็เอาพรรคเพื่อไทยออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเอาก้าวไกลมาจับแทนนะครับแล้วเราก็ไปเอาว่าจะเอาใคร เป็นนายกจะเอาลุงป้อมหรือลุงพีก็ว่ากันไปนะลุงป้อมลุงพีลุงหนูก็ไปตกลงกันแต่ลุงหนูแกขอบาย นะครับลุงพีขอบายก็เหลือลุงป้อมนะครับ แต่ถ้ามันตกลงกันไม่ได้นะครับถ้ามันตกลงกันไม่ได้นะ ผมเชื่อว่าคนไทยอีกส่วนหนึ่งมีความคิดนะถ้าไม่ได้ลุงป้อมไม่ได้ลุงพี ลุงหนูถอนตัวไปแล้วงั้น ก็เอาตามเพลงแล้วกันนะฮะเพลงที่อินเทรนด์วันนี้คิดถึงลุงตู่ก็คงมีประชาชน ไปบีบบังคับให้ลุงตู่ลาออกจากองคมนตรีนะครับมาเป็นนายกนะฮะถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าวุ่นวายมากนะฮะถ้าวุ่นวายมากเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นตอนสมัยพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์เป็นองคมนตรีนะครับแล้วก็ลาออกมานะครับ ลาออกมาแล้วก็มาเป็นนายกแล้วก็พอออกจากนายกก็ไปเป็นองคมนตรีต่อนะครับ ก็บอกแน่จริงรัฐบาลเนี่ยไปแต่งเพลงคิดถึงเศรษฐาคิดถึงทักษิณมาเลยดูซิว่าคอมเมนต์จะเป็นยังไง นะคิดถึงเศรษฐาคิดถึงทักษิณคิดถึงอุ๊งอิงดูซิว่าคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดียจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ดูซิว่าสมมติถ้าเป็นคิดถึงทักษิณคิดถึงเศรษฐาเนี่ยคิดถึงอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมีใครคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างนะครับ ทักษิณคงเครียดอะฮะ <laughs> วันเกิดตัวเองแทนที่ทุกคนทั่วประเทศจะ happy birthday นะฮะ ดันไปคิดถึงลุงตู่ ปกติเนี่ย เวลาคนคิดถึงเนี่ยเขาทำอะไรกันครับเวลาผู้ชายผู้หญิงคิดถึงกันเขาจะส่งไลน์เฉยหรือเขาจะไปหากันเลย เขาจะไปหากันเลยนะครับถ้าคิดถึงเนี่ยเขาจะไปหากันเลยนั่นหมายความว่าประชาชนส่วนใหญ่คิดถึงลุงตู่เขาต้องการไปกระชากลุงตู่นะครับออกจากองคมนตรีมาเป็นนายกนะฮะกระชากเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นคนรักเนี่ยเขาปล้ำนะฮะถ้าเป็นคนรักเนี่ยเขาปล้ำเลยนะฮะแต่เผอิญว่าเคยเป็นอดีตผู้นำประเทศ ปั้มไม่ได้นะฮะให้มาทำงานนะให้มาทำงานดึงมากระชากมานะฮะ มาทำงาน ถ้ามีเพลงเศรษฐาคิดถึงเศรษฐาคิดถึงทักษิณเนี่ยคิดถึงอุ๊งอิ๊งเนี่ยดูดิว่าจะมีคอมเมนต์ยังไงอยากรู้จริงๆ คิดถึงอุ๊งอิ๊งคิดถึงเศรษฐาคิดถึงทักษิณ เพลงมันไม่เข้าอ่ะ เพลงมันไม่เข้าอ่ะ ใครมีดนตรีเปิดไหม ใครมีดนตรีเปิดไหมคิดถึงลุงตู่เนี่ย อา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  ถ้าได้เงินหมื่นจะเรียกมันนายกสิงคโปร์ก็ให้เงินสดครับผม นายกสิงคโปร์ให้เงินสด อ่ะ เราดูเดี๋ยวดูว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะทำซิงเกิล AI ออกมาไหมคิดถึงทักษิณคิดถึงอุ๊งอิ๊งคิดถึง เศรษฐา ดูซิว่าคอมเมนต์จะเป็นยังไง ถ้าเขาบอกว่า คนที่คิดถึงลุงตู่เป็น AI จ้างมาทำ ใช้ AI เป็นคนสั่งให้ทำความจริงไม่ใช่หรอกนะฮะไม่ใช่อ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรเผอิญว่ามันเกิดช่องว่าง มันเกิดช่องว่างจากการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวของเศรษฐา นะฮะ ที่ล้มเหลวของเศรษฐานะฮะที่ล้มเหลวนะครับคนจึงคิดถึงนะครับ เห็นไหมประชาชนส่วนใหญ่ไม่สนใจแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินยังไงอ่ะเขาสนใจอย่างเดียวครับอยากเปลี่ยนนายก อยากเปลี่ยนนายกนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาอยากเปลี่ยนนายกนะครับถ้าบริหารดีเนี่ยเขาไม่คิดถึงหรอกนะฮะแต่มันบริหารไม่ดี มันบริหารเหลวเป๋วนะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก้าวไกลโดนยุบไปก็หายไปแค่5คนเองเหลือ140กว่าคนไม่มีแคนดิเดตนายกนะครับเห็นสสก้าวไกลหลายคนบอกว่า เห็นเศรษฐาบริหารแบบนี้แล้วก็คิดถึงลุงตู่ นั่นหมายความว่าก้าวไกลมีโอกาสจะไปเชิญลุงตู่มาเป็นนายกหรือเปล่าเงยฟ้าถล่มฟ้าทลายเลยคราวนี้ ใครจะไปคิด ว่ามีโอกาสไหม ที่ธนาธรเปลี่ยนใจนะฮะ กูไม่หนุนแล้วเว้ยทักษิณกูพังไปด้วยนะฮะ เปลี่ยนใจนะฮะมาดึงลุงตู่มาเป็นนายกเอาก้าวไกลเป็นรัฐบาล จากส้ม อะไรจากส้มล้มสถาบันนะฮะกลายเป็นส้มจงรักภักดีนะฮะเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่สลัดคราบเก่านะฮะไม่ปฏิรูปสถาบันไม่ยุ่ง112เป็นส้มเวอร์ชั่นใหม่ เป็นส้มสนับสนุนลุงตู่กลับมาเป็นนายกเงยนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะการเมืองก็คือการเมืองนะครับ เอาลุงตู่มาเป็นนายกแล้วสุดท้ายก็เอาชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจมาเป็นรองนายก เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นแน่ๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้เชื่อผม ไม่มีอะไรตายตัว นะครับไม่มีอะไรตายตัว ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เพื่อไทยอันนี้มันเบื่อขนาดไม่เบื่อเบื่อเศรษฐาเบื่ออุ๊งอิงเบื่อทักษิณและเบื่อเพื่อไทยด้วยนะ แสดงว่าต้องการให้เพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพื่อไทยก็อาจจะไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้นะหลัง14เนี้ย อ๋อ พีรพันธ์อาจารย์พีรพันธ์เนี่ย ข้อดีแกก็เป็นคนดีนะเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตนะเพียงแต่ว่าการทำงานเป็นหมู่คณะเนี่ยแกอาจจะใช้ไม่ได้แค่นั้นเองการทำงานเป็นหมู่คณะ คุณเต้ก้าวไกลจะโดนยุบไหมถ้าตามกฎหมายก็โดนยุบอะครับแต่หายไป 4-5 คนเอง ยังเหลืออีก140กว่าคนนะครับ ก็ไปจับมือกับพรรคที่มีแคนดิเดตนายกอะ แล้วก็เป็นรัฐบาลแล้วก็เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก็จบแล้ว ร้องเพลง คิดถึงลุงตู่ให้ฟังหน่อยเอาอีกรอบนึงนะก่อนจะนอนนะ ก่อนจะนอนนะ อีกรอบนึงนะ มีดนตรีมาไหมดนตรี พ่อเต้เปิดอีกเครื่องสิมีดนตรีไหมไม่มีดนตรีอ่ะ ดนตรีมีไหมไม่มี แป๊บหนึ่ง คอมพิวเตอร์เปิดได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ คิดถึงลุงตู่อ๋อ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  มันร้องไงนะ มันร้องไง คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเราสร้างผลงานมากมายให้คนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพีคิดถึงลุงตู่ อ๋อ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  คิดถึงลุงตู่ อ๋อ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 อย่างนี้เหรอ <laughs> คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเราสร้างผลงานมากมายให้คนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพี คิดถึงลุงตู่อ๋อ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 คิดถึงลุงตู่อ๋อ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  หรือเปลี่ยนไหม คิดถึงเศรษฐาคิดถึงทักษิณคิดถึงทักษิณ คิดถึงทักษิณคนที่ยืนหยัดซื่อสู้เพื่อตัวกู สร้างผลงานมากมายกูหาไม่เจอ ให้คนไทยชอกช้ำระกำจิตใจ ให้ชีวิต เป็นราชพีไหมไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> เอาแบบคิดถึงเศรษฐาไหม คิดถึงเศรษฐา คิดถึงเศรษฐาคนที่ยืนหยัดสู้เพื่อนะเพื่ออะไรนะ เพื่อคนขายบ้าน คิดถึงเศรษฐา คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อคนขายบ้าน สร้างผลงานมากมาย ให้คนไทยได้จดจำ ให้เช่าที่99ปี นะฮะ ให้ต่างชาตินะครับ ให้ต่างชาติถือหุ้นได้ 49% เป็น 75% คิดถึงเศรษฐาที่ทำให้คนไทยว่างงาน <laughs> คิดถึงเศรษฐาที่ทำให้คนไทยได้ว่างงาน เอาโยมเต้เป็นนายกดีกว่า คิดถึงเศรษฐาคนที่เพิ่มค่าน้ำมันเพิ่มค่าไฟฟ้าให้กับประชาชน <laughs> คิดถึงเศรษฐา คนที่ลดภาษีโอนบ้าน 2% เป็นเหลือ 0.01% คิดถึงเศรษฐา คนที่ทำให้ค่าจดจำนองจาก 1% เหลือ 0.01% คิดถึงเศรษฐาคนที่บังคับผู้ว่าธนาคารลดดอกเบี้ย นโยบาย คิดถึงเศรษฐา คนที่จะกู้เงินเอาเงินไปเป็นดิจิตอลหมุนไปหมุนมา เห็นแล้วปวดหัว โอเค โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะฟังนะเดี๋ยวน้องซาร่ามาอันนี้ มาฟัง TikTok นะน้องณัฐวดีมาฟัง TikTok